หนูเจอ แล้วเดี๋ยวช่วยหา ใครนี่ไง
โอ้
แล้วจะไปยังไงไปติดรถคันหน้าไหมนู่นน่ะ
หืม
ไปพี่ไปไปบีบแต่บอกเขา พี่ขับไป
ต้องหอม
ขับไปสิ ไปบอกคันหน้าให้มารับคัง
เหรอ เฮ้ยไหวรีบตายไหมน่ะเอาตาย มันไม่ทันรถเองมัน
บีบแต่ ยกล้อสิ
โอ้ยเดี๋ยวก็ได้ขีดหมู
ยกล้อ โอ้ยมันช้าไปหมด
มันถึง
ต้องยกล้อ
เฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วเดี๋ยวว่าพี่ชายพี่ชาย พี่ชาย พี่พี่ชายครับ ช่วยช่วยกลับไปรับเพื่อนหนูอีกคนหนึ่งหน่อยได้ไหมครับพอดีไม่มีรถนะครับ
ได้ครับได้
โอเคครับไปขับตามมาเลย
ตอนแรกผมจะจะผมจะรับอยู่ไงใจเย็นขึ้น
เฮ้ยสวัสดีจัด
โอเคครับขับขับตามมาเลยครับ
ได้ครับได้
โอ้ยน่ารักจังเลย ขอบคุณครับ
อ้าว
ดื้อไปหมดดื้อไปหมด ดื้อไปหมดเลย
เสียงดังเสียงดังเดี๋ยวเขารู้
สวรรค์ทั้งนั้น
อย่ามีอาการ อย่ามีอาการ
สวรรค์ชัดชัด
สวรรค์ช่างเปิด
สวรรค์ชัดชัด หนูขอลงไปแล้วนั่งรถคันนั้นแล้วพี่ไปกับพี่เหมยลี่นะ
อย่าบ้าน้องอย่าบ้า โอ้ยพี่กำลังหิวข้าวพี่กำลังจะตาย
โอเค งานคง พี่เหมยลี่คง งานพี่เหมยลี่คง ผ่านกัน ไหนเหมยลี่อ่ะ
It's hard to breathe, but that's alright.
พี่อยู่ไหน
โอ้ถอยมา
ไหนอ่ะ
ถอยมา
ไหน
ขับมาสะพานนั่นน่ะอยู่ข้างหน้าเห็นไหม
ไหนอ่ะ
นี่ไง
โอเค
เนี่ย
มีคนสละชีวิตให้พี่แล้ว
ทำไมขอตาย
เขาหิวผู้ชาย เขาหิวหนักมากเขาเลยตาย บอกแล้วให้สงบเสงี่ยมสเกียมดอง
เขาคือใคร
เขาหิวไงต้องไปบอกคนนั้นก่อนนะ
แล้วเขาเป็นใครอ่ะเอ็มไปฆ่าเขาทำไม
ไม่ได้ค่ะ พี่คาม
เอ้าเลเทอร์
เอา
มาฟาร์มเหรอ
ไปเถอะ
รอบสุดท้ายแล้ว จะไปสลีป
เร็วเร็ว
ไปโรงพยาบาลก่อนไหม
เมืองสวรรค์ พี่คนนั้นเขาขับวนกลับไปรับพี่ ต้องไปบอกเขาก่อนแล้วเขาหายไปไหนไม่รู้อ่ะ ทำไงดีอ่ะ
นี่เหรอนี่
ไม่ใช่เขาขับรถนั้นน่ะ นี่ไง พี่คะ
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
พอดีว่าพี่สาวสลบไปแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวนั่งสามคน
อ๋อ
ค่ะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับเนี่ย
เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
หือหือ
ชื่ออะไรเนี่ย
ได้ยินแล้วหัวใจกระสับกระส่าย
เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ พี่ซีรีน่ะ เขาได้ยินเสียง เขาได้ยินเสียงพี่คนนี้แล้วพี่ซีรีเขาก็หิว เขาบอกว่าเขาหิวหิว แล้วเขาก็สลบเลยอ่ะ
โอ้
เนี่ยแหละ ความหิวเป็นเหตุ หนูบอกพี่แล้ว
ตอนนี้ใครอ่ะ
พี่ซีรีน แต่พี่เขาบอกเขาชื่อไอศครีมเขาบอกเงี้ย
อืมหือหือ
กลับไปทันไหมนะ
กลับกลับไปอีกรอบได้ไหม
แต่พี่ซีรีนสลบอยู่แล้วต้องพาพี่ซีรีนไปหาหมอก่อน
นั่น ไหนๆมันก็สลบแล้ว <laughs> กลับไปอีกรอบได้ไหม
แป๊บดาดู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 เสียงเมื่อกี้เป็นไงบ้างพี่เหมยลี่
ดีมาก
ดีเลยเหรอ
ใช่เออไม่ยังต่อย <laughs> อย่ามาต่อย
ยามาโตะ
อย่ามาโตจำ
ชื่อยามาโตะ
จำคนก่อนที่ประเทศจะรีได้ไหมที่เขามาขอเพลงพี่ซีรินเยอะๆอ่ะ
คนไหนอ่ะ
คนที่เขาหัวน้ำตาลชุดสีดำๆอะที่เขาขอเพลงพี่ซีรินเยอะๆที่เขาพูดมากๆอ่ะ
ทำไมเหรอ
เขาดูมึนๆน่ารักดีเนาะ
มึนมึน น่ารักเหรอ
อืม
พี่ชอบแบบนั้นเหรอ
ก็ชอบนะ
พี่ซิลินสามารถชุบตรงนี้ได้หรือไม่ ไม่น่าได้ แล้วเราจะผ่านไปได้ยังไงนะ
ขับไปเลย
ชว่า
ขับไปเลยครับขับไปเลย
เอ้า ขับได้เลยเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ตัวต่อยเหลือเยอะ
เรื่องเขาเยอะเขามาน้อยแต่ว่าหวั่นไหวอยู่นะพอเข้าที่หลัง
เหมยลี่ว่าเหมยลี่ชอบคนนั้นแต่ว่าเหมยลี่ไม่รู้จักเขาว่าเขาเป็นใคร
ฮะ
ยามาตูมรู้จักไหม
ตก ยังมาตกไม่รู้
ที่เขาพูดมากๆพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแบบนูมันนุนที่เขามาขอขอเพลงพี่ซีรีนเยอะๆน่ะ
โอ้ยามาโตะไม่รู้จักใครเลยอ่ะ ยามาโตะก็มาอยู่นี่คนเดียวอ่ะ
อยากอยากเจอเขาอีกอ่ะเขาดูน่ารักดี อยากแบบสนทนากับเขา
สนทนา
อืม ใช่ เองว่าข้าจะได้เจอเขาอีกไหม
ไม่รู้อ่ะ
อยากเจออีกอ่ะ แต่เขาไม่รู้จักเขาเลยว่าเขาเป็นใครรู้แค่ว่าเขามาขอเพลงพี่ซีรินเยอะ
คุณหมอคะเขาหิวข้าว
ครับผม
ๆหมอฉีดยาเออเดี๋ยวหนูนอนเตียงก็ได้
ได้ครับผม โอเคครับผม let's go อันนี้เป็นอะไรมานะครับผม
แกมีตังค์ไหมเราไม่มีตังค์อ่ะ
อันนี้อันนี้อ่ามาจีเป็นอะไรมาครับเนี่ย
มีหิวข้าวตาย
หิวข้า ว
โอ้สงสัยเป็นโรคกระเพาะใช่ไหมครับเนี่ยขออนุญาต
มีมีตังค์ไหมขอตังค์
ขออนุญาตรักษา
เงินหนู
เติมเตียง
โรคกระเพาะนะ
จาก
หน่อย
ครับผม
สองหมื่น เหลืออยู่ อืม
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยครับผม
ได้แล้วครับ
อย่าด้วยนะครับผม
ครับผม
โอเคครับผม โอเคครับผมกดฉีดแล้วนะครับผม
ฮะ
โอเคเรียบร้อย
พี่เจ็บไหม พี่โดนคุณหมอฉีดยา
เหนื่อยว่ะตายกี่รอบแล้ววันวันวัน
ฮะ
โอเคครับผมมาต่อไปครับผมเป็นอะไรครับเนี่ย
อุ้ยพี่ซีรีนหนูอยากเจอเขาอีกอ่ะ
ซีรินอะไรคะชื่อซีติมเนาะ
ฮะ
พี่ติมเหรออุ้ยทำไมชื่อเหมือนพี่หนูเลยอ่ะ
พี่ชื่อซีติมน้องที่นู่นบอกความจริงเข้าไปได้แล้ว
เขาบอกว่าเขาเป็นบอสแก๊ง
ถูก ถูกแป๊บนึงนะ
ไม่เราอยาก พี่อยากไปเจอเขาอีกวะ
เจอใครอ่ะ
เจอคนนั้นไงที่เขาขอเพลงพี่ซีรีนเยอะๆอ่ะ
ใครอ่ะหนู
ไม่รู้ไม่รู้จักอะแต่เขา รู้พูดไม่ค่อยรู้เรื่องดีอะชอบ
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องหรอ
มามาเหมยรีบมาตายมาเดี๋ยวกู
ฮะพี่ชื่อซีติมเหรอ
ใช่แต่มันยังไม่มีนามสกุล
ทำไมชื่อเหมือนบอสผมเลยเนี่ย ซีติม ชื่อเหมือนบอสผมเลย
แอบอ้างครับจริง
ใครอ่ะอ้าง
ๆพี่แอบอ้าง เมลี่หนูต้องใจเย็นๆนะอีเหี้ยมึงเพิ่งเจอเขา
ไม่แต่หนูไม่รู้ว่าเขาคือใครหนูแค่อยากรู้ว่าเขาคือใคร หนูอยากได้เบอร์เขาหนูอยาก หนูอยากสนทนากับเขา
ยางมาตอยใครแต่งหน้าให้เองเนี่ยเองโอ้ ให้พี่สอนไหม
พี่สอนได้ไหมอ่ะ
ได้
เขา เขาทำ
สอนยังไง อ่ะ
หนูหนูรู้สึกว่าหนู
ต้องไปร้านทำผมนะเอาแต่ฟังอีนี่ก่อน
หนูมี
หนูรู้สึกว่า
หนูมีบัตรรีสกิน
ต้องไปร้านทำผมอย่าจะใช้อย่าใช้
อ้าวโอเคอ่ะ
เออมันเปลือง
หนู หนูรู้สึกว่าหนูชอบเขา
อ่ะพูด เป็นบ้าไงคะอีเวนเจอกันวันเดียวไปชอบเขา
ฮะ
เอาก็เขาดูมึนๆดีอ่ะ
เอางี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแล้วพี่ไม่รู้จะไปตามหาเขาว่าเองได้จากที่ไหน
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ช่วยหนูตามหาเขาได้ไหม หนูอยากรู้ว่าเขาชื่ออะไรเขาเขาเป็นใคร หนูอยากสนทนากับเขา
พี่ไม่รู้จักใครเลยเนี่ยจริงๆที่เนี่ย
แต่งหน้าสวยกว่าตัวจริงอีก
พี่เพิ่งมา เพราะมึงไง
นี่
<laughs> มึงลืมเหรอ
พี่พาหนูไปเจอเขาได้ไหม
เออเขาเป็นอะไรอ่ะพี่จิลินพี่คนนี้เขาเป็นอะไรอ่ะ
เอาเป็นว่าพี่คิดว่าพี่
เขาโดนมนต์ดำเหรอ
พี่มา ที่พี่มาที่นี่อ่ะคือพี่พาหนูมาตามหาใฝ่ฝันเอ๊ะแต่มาพี่พาหนูมาตามหาฝัน โอเคไหม
ตามหาความฝันความหวังความฝัน
โอ้ย
ถูก
ความหวัง
ถูก
ไปดิพี่วันพี่
ทำอะไรอะน้อง
แต่พี่ยังไม่เจอคนอื่นเลยนะ
ว่าว่าไงพี่
ลองฟัง
ไปไปไปไหนต่อ
ดีๆ
อืม
รอรอ
เทียบ
เดี๋ยวไปไปฟาร์มไปฟาร์มต่อพี่
ไอ้ดอกพี่รอไอ้ดอก
อืม
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไป
ไม่แต่คนนี้เขาดูแบบมึนๆดีไง
รีบเลือกไปไหนคะ
ปิดปีปิดตัวเหลียงออกอีกปุกปิดสวงดง
ไปกระดาษกลางกันเผื่อเจอเขาปะ
กิ้ง
โอ๊
ไปยังไงอะ
ย
ออกมาดงดอแลมอง
จะไปยังไงมีกันอยู่สามตัว
เหลียงออกลิก
อย่าฆ่านะพอแล้วนะ
เมื่อกี้ทำไมไม่ไม่ไม่ฆ่าแล้วให้หมอไปชุบที่นู่น
ซื้อเอ้ยเบิกรถมาสิ
เออปะ
อะปี
เบิกรถเบิก
อะปี
เบิก
รถ
เออเปิดรถเปิดรถ
ยังไง
เบิกรถตรง
อุ้ยเรามีรถเรามีรถ
ไปเบิกรถมา
เปิดตรงไหน